นะ
ใช่ค่ะ
มันก็จะมีมั่งมันรอย
นั่นไม่รั่วแล้ว อย่างนั้นนะโอ้ยเป็นของรถไถใหญ่เคย ไปโดนไอ้
บอกเลยทั้งร้านอ่ะ
ว่าอะไร
ตอนเสื้อยี่ห้อนี้ดีหมด อันนี้ทำเครื่องมาสองที่ เครื่องรุ่นนี้ไม่ทนตัวเล็กทนกว่าอีกตัวเล็กยังไม่เป็นไรเลย
ไอ้ไอ้ตัวนั้นน่ะเหรอ
ตัวตัวนั้นอะ
อ๋อใส่ข้างในเหรอเนี่ย
วิ่งคิดเลยนะตัวเล็กนะนะมันคล่องนะ
สี่ห้าก็ไม่ค่อยเป็นไรแล้ว
เอาไว้เอาไว้ตัดหญ้าดีข้างในคะนาพอดีพอดี
เสียงอะไรมาอีกแล้ว
ใหญ่งองแงเรื่อยเลย
นี่จะออกไอ้นั่นนะแม่โคติดตูดกันอยู่ช่างนู้นจะเอาอยู่เนี่ยแม่โคไอ้นั่นอยู่
ออกดิ จะได้มาเช่า
นี่ นี่เขาก็ยังไม่อนุมัติเลยเนี่ย
จะได้มาเช่าพี่อ้วนเนาะ
อนุมัติไม่ไหวเลยเอาทั้งอื่นไปก่อน ใช้หนี้ทั้งอื่นไปก่อน
ยังไม่หมดไง
หมุนไม่ทัน บ้านก็จะทำบอกก็ซื้อไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะเหล็กไอ้นี่มาแล้วเนี่ยห้าสิบเส้น จะทำเพิง
ทำตรงไหนอีกอ่ะ
ทำผงแต่ยางแล้วซื้อเหล็กมาไว้แล้ว เหล็กถูกโอ้ซื้อเหล็กมาเก็บไว้
โอ้ยต้องทำกูดังใหม่แล้วอ้วนนั่นพอใส่
ผมว่าจะนี่
เออตรงนี้มันโล่ง
ทีแรกนะ ตรงเนี้ยนะ มันยังโล่งเลย
อืม
ตั้งแต่ทำใหม่ๆอ่ะ
อืม
หูผมมานั่งเชื่อมโล่งโล่ง
ก็โล่งเลยของมันเยอะจนรู้ว่า เอาไปเห็นสามล้อก็มาอยากได้ แต่สภาพมันยังดีอยู่ก็อย่างว่ากะขี่ไปนาไปเอาเติมมาห้าพันมันได้ร้อยห้าสิบลิตรเองอะเกี่ยวหกสามมาที่บอกนั่นน่ะไอ้ห้าไร่สองงานได้ไปเจ็ดเกียน
เดี๋ยวแล้วใช่ไหมเนี่ย
เกี่ยวไปแล้วไอ้นู่นนะ อันนี้ยังนี่ออกแล้ว นี่เจอล้อเต็มเต็มๆเลยเนี่ย
พี่ของของพี่น่ะกำลังกำลังแข่งกับข้าวดีดอยู่
เออ
ข้าวดีดข้างบน ข้างล่างหกสาม
ไม่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โห
ของพี่นุ้สูงมากอะ
ของผมก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
ดินเหนียว
ก็เขาดีดห่าง
แต่ขั้นแรกไอ้เกียร์ยาฆ่าหญ้า เกียร์ได้กำไรไปแล้ว เราต้อง ไม่ทำนาก็ทำอย่างอื่นก็ไม่ได้
น้ำมันมันรั่วอยู่ในนี้
ยังอัดไม่แน่น
โอ้เขาดันกระบอกใช่ไหม
เป็นช่างก็เหนื่อย เดี๋ยวโนก็รีบมันเกี่ยวก็คานโยกด้วยไหมช่างนกมันมันให้ตัวมันก็จะมีส่วนไอ้ทำให้ซีลรั่ว
ใช่มันแก้ไม่ได้นะเปลี่ยนบูทไปก็พักเดียว เดี๋ยวก็แกว่งเหมือนเดิม